เราจะมาโชว์วิธีการติดเครื่องนะครับ
ติดไหม
<laughs> เอา เปาวัวเปาวัวเปาวัว
ผมว่า
จริงๆสักสักสองแก้วก่อนเนาะเปาวัวเนาะ
โอ้ น้ำก่อน
<laughs> อ่าเครื่องบินจะสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ อียา สตาร์ทไม่ติดครับสงสัย
จอดนานเกินวันนั้นเลย
<laughs>
แต่จริงมันบางทีที่เดียวบางทีก็ไล่ที่
นะ อยู่ในการเป่าวัวเลยเนาะกันนะ
ว่ายันไม่ยันพอได้ก่อน
นานเลยสายเขียวสายเขียวสายเขียวเขารู้กันเดี๋ยว ดีห้าสิบ บอกขายครับห้าแสนครับใครซื้อสนใจติดต่อได้ครับ
โอนตังมารับรถเลย
<laughs> ควันกระโมงแล้วครับควันกระโมงแล้วครับปอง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 นี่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 เออเออ สงสัยต้องทำตู้แอร์ครับแบบนี้ครับไม่ไหวครับ
จากงานเส้นเรือตามเส้นเลย
<laughs>
อะไรนะ แต่จริงเมื่อใต้คลิปนี่มันไม่กู้กันนูมัง
นะเออ
ไม่กู้กันนูกุ้มปล้ำกุ้มปล้ำกันละ จริง
บ้านจริงอี มันแล้วมันแล้วรอบนี้มันแล้วโอ้ยยะ ควัน
อยากอย่าง
ควันกาวยังครับสงสัยจะหมักเยอะครับ โซล่าลงเครื่องแล้วครับ <laughs> อ่ะ ในวัวเวียนจังนู้ <laughs> ตานูกระฟอบตานี้กระฟอบในวัวเรา อืมอืมอืม
เล่นอยากแข่งมัน หรือว่าแกจู อึดพลังเลย
ลือนี่ นี่คือตีนึงแล้วเปลี่ยนสิ้นรถไถหยาดเปลี่ยนไม่เป็นนั่นหยาดลองยองมัดมันได้ทำกอง <laughs> อ่านานเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับนี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ว้า ครับบอกขายครับผมห้าแสนใครสนใจติดต่อได้เลยครับผม เสียงท่อดังสะใจอย่างแรงเลยครับ โอ้ นี่มาดู ดี ห้าศูนย์ เอ ครับผม ล้มต้นไม้ครับไม้ยางครับผม เสียงคำรามดีครับ